มาจากตากครับ พันกว่าโลนะครับ
ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ ไม่นานค่ะ ยังไม่ถึงเดือน สักสองอาทิตย์ได้มั้งคะ
คือคือมาดูแล้วถูกใจกับแล้วก็ราคาเราพอสู้ไหวเงินเดือนน้อยนะครับ
ถูกใจ ไม่ยุ่งค่ะ
วันเดียวอนุมัตินะครับ
<laughs> มั่นใจในการแบบโปรโมทหรือว่าโฆษณาค่ะ ดีแล้วก็ดูแลลูกค้าดีด้วยค่ะ
ลืมบอกวันจองรถยังข้าวด้วย
<laughs> ก็เลยอยากมาก็เลยชวนแฟนมาเลย
ทำความสะอาดรถทุกซอกมุม
ถ้าเงินเดือนน้อยแต่ว่าออกรถที่ทีอาคาอนุมัติเร็ววันเดียวก็ออกรถได้ค่ะ